สถานีศูนย์สิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Queen Sirikit Center Station.
อะไรอ่ะ เข้าหออ่ะ อยากเป็นที่พัก อุ๊ย
What the dog doing?
ฉันเอาด้วย ฉันก็
คือมันจะเป็นแบบว่า setting อันเนี้ยเป็นโปแลนด์ในยุคหนึ่งเก้าแปดศูนย์ซึ่งตอนนั้นน่ะโปแลนด์เขายังแบบมีความเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ เพราะฉะนั้นน่ะมันนอกจากเรื่องแบบความรักแล้วมันจะมีเรื่องของแบบว่าความคิดที่ไม่เหมือนกันด้วยที่เป็นอุปสรรคเพราะว่าในในเนี้ยมันจะมีคนหนึ่งที่แบบมีความเป็น freedom แบบอยากย้ายไปอยู่อเมริกาส่วนอีกคนหนึ่งอะแบบว่ากลัวความจริงว่าไปแล้วมันจะดีขึ้นหรอไปได้หรอจากโปแลนด์
นะคะ
ที่ เป็นบาดแผลของการเปลี่ยนผ่านจากช่วงวัยเนาะตอนนี้ผมมีในใจอยู่สองเล่มซึ่งสองเล่มนี้ก็ ผมทั้งคู่ อ่าระหว่างเล่มหนึ่งเป็นงานไทยภาษาสวยขมประเด็นใกล้เคียงกับเมษาลาตะวัน แต่งดงามกว่าเยอะ หนึ่งแต่อีกอันหนึ่งก็จะมีความเป็น เอ่อเป็นอเมริกัน high school หน่อย เรื่องราวของคนที่เติบโตโดยมีความเชื่อว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ดอกไม้หรือเป็นแค่สิ่งที่ปรากฏขึ้นตามซอกของกำแพงไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากนักอะไรเงี้ย คุณไปทาง A หรือไปทาง B มากกว่า A นะแล้วคนหันหลังให้หน่อยนะ
ได้ไหมทุกคนมาได้แล้ว